สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะ เราจะมารีวิวชุดนิทานพัฒนา 7Q นะคะ เพื่อฝึกทักษะสมอง EF นะคะ มาแนะนำให้กับน้องๆ ในชุดหนึ่งนะคะ ก็จะมีหนังสือนิทานด้วยกันถึง 7 เล่มนะคะ ในแต่ละเล่มก็จะมีกิจกรรมสนุกนะคะ เพื่อพัฒนา 7Q อาทิเช่น โยงเส้น ต่อภาพ วาดภาพ ระบายสีติดสติกเกอร์ แล้วก็สะสมดาวเพื่อลุ้นเป็นอัศวิน 7Q นั่นเองค่ะ นี่ด้านหลังเขาก็จะมีแบบนี้เลย ฝึกลูกให้คิดเป็น วิเคราะห์เป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่กับผู้อื่นอย่างมีความสุขเป็นในช่วงวัยทองของเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่า หนังสือนิทานทั้งหมด 7 เล่มนะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็น ชุดพัฒนา IQ นกฮูกหัวไวนั่นเองค่ะ ฝึกลูกให้มีทักษะแก้ปัญหาเป็นเก่งฉลาดใช้เหตุผลนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะสมอง EF นะคะ อันนี้ก็คือเล่มแรกนะคะ เล่มที่2ค่ะก็จะเป็นพัฒนา CQ นะคะ ลิงจ๋อนักคิด ฝึกลูกให้คิดเป็นริเริ่มสร้างสรรค์ สงสัยใคร่รู้มีจินตนาการนะคะ เล่มที่3ค่ะ ก็จะเป็นพัฒนา SQ นะคะ เพนกวินเพื่อนเยอะ ฝึกลูกให้เข้าถึงและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุขค่ะ เล่มต่อมาค่ะ ฝึกทักษะทางด้าน MQ นะคะ ยีราฟใจดี ฝึกลูกให้มีคุณธรรมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะเล่มต่อมาค่ะ ก็จะพัฒนาทางด้าน AQ นะคะ สิงโตมุ่งมั่น ฝึกลูกให้กล้าฟันฝ่าอุปสรรค และรับมือกับปัญหาอย่างฉลาดนั่นเอง เล่มต่อมาค่ะ ช้างน้อยจอมพลัง ฝึกลูกให้ใช้ความคิด สร้างสุขอนามัยที่ดีผ่านการเล่นอย่างสนุกค่ะ เล่มสุดท้ายค่ะ เล่มที่ 7 นะคะ พัฒนาทางด้าน EQ โรมาล่าเริง ฝึกลูกให้มีทักษะ เพื่อจัดการกับอารมณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมในแต่ละเล่มให้น้องๆเล่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยง ภาพ วาดภาพ หรือว่าสะสมดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะลองยกตัวอย่าง เล่มนี้ให้ดูนะคะ ลิงจ๋อนักคิดนะคะ ด้านใน ก็จะมีวิธีการเล่น ตรงนี้นะคะคำแนะนำเขาก็จะมีวิธีแนะนำในการใช้หนังสือเล่มนี้นะคะอันแรกก็ให้เด็กๆรู้จักกับ 7Q และก็ EF นะคะว่ามันเป็นยังไง 2 ค่ะ เริ่มทำกิจกรรมโดยดูคำสั่งใต้รูปดอกไม้มุมบนขวามือนะคะ อันนี้เขาก็จะมีคำสั่งอยู่ตรงดอกไม้ตรงนี้นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็ให้ระบายสีดอกไม้ บนมุมขวามือเมื่อทำสำเร็จแล้วนะคะ ข้อที่ 4 ตรวจคำตอบกับเฉลยท้ายเล่มนะคะ แล้วก็ ทำถูกต้องครบถ้วน ติดดาว1ดาวที่บัตรสะสมด้านในปกหลังนะคะ แล้วก็นับจำนวนดาวว่าน้องๆทำได้กี่ดาวนะคะ เป็นผู้พิชิตอัศวินนั่นเองค่ะ นี่อันนี้นะคะ นี่แบบนี้ AQ คืออะไร CQ คืออะไรเขาก็จะบอกไว้หน้านี้เลยนะคะ นี่ กิจกรรมอันแรกในการเล่นนะคะ ดูคำสั่งตรงดาวตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีคำสั่งติดสติกเกอร์หรือวาดรูปลงไปนะคะ โรงงานรีไซเคิลกำลังมีปัญหา เพราะเจ้าหุ่นโยเยทำระบบรวนไปหมด ลิงจ๋อนักคิดถูกเรียกไป ช่วยตัวด่วน ลิงจ๋อจะเตรียมอุปกรณ์ และกระเป๋าแบบไหนไปดีนะคะ ถึงจะถูกต้อง อันนี้ก็ฝึกให้น้องๆมีความคิดอย่างละเอียดและก็คล่องแคล่วนะคะ วิธีเล่นง่ายๆเลย เรา ดูคำสั่งตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาให้ติดสติกเกอร์แล้วก็อ่านคำสั่งตรงนี้เสร็จแล้ว โรงงานรีไซเคิลกำลังมีปัญหานะคะ ก็ให้น้องๆคิดว่าน้องๆจะเตรียมกระเป๋าแบบไหนนะคะ ไปช่วยโรงงานไซเคิล เราจะเตรียมกระเป๋าพยาบาลหรือว่าจะเตรียมเครื่องมือช่างนะคะ ฝึกให้น้องๆคิด อันนี้โรงงานไซเคิลมีปัญหาเราก็ต้องเตรียมเครื่องมือช่างใช่ไหมคะ เราก็เปิดมาหน้านี้เลยค่ะ หน้า 26 ถึง 27 เขาก็จะมีสติกเกอร์ให้นะคะ ก็ให้น้องๆเลือก กระเป๋าเครื่องมือช่าง อันนี้ฝึกให้น้องๆคิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่แนะนำเด็กๆได้นะคะ เครื่องมือช่างเราก็จะเตรียมไขควง หรือว่าครีมไปนั่นเองนะคะ ก็แกะสติกเกอร์ตรงนี้ ไปติดนะคะ นี่ เอามาติดหน้านี้ ติดตรงกระเป๋าเครื่องมือช่างนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ติดลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จหน้าหนึ่งนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะว่าเลือกไขควงมานะคะ แล้วก็มันจะมีเครื่องมือช่างอีกหลายตัวเลยนะคะ อันนี้ก็ฝึกให้น้องๆเลือกนะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนนะคะ นี่เขาก็จะมีเฉลยให้ด้วยอยู่ท้ายเล่มนะคะ เฉลยท้ายเล่มว่าน้องๆทำ ถูกไหมอันนี้เขาก็จะมีเฉลยให้อยู่ด้านนี้นะคะ หน้าต่อมาค่ะก็คือ อ่านโจทย์เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เขาคือให้วาดรูปนะคะ นี่วาดรูปลงไปตรงนี้นะคะ ที่โรงงานนอกจากจะมีเจ้าหุ่นโยเย ยังมีเจ้าหุ่นแสนดีอยู่ด้วย เด็กๆลองวาดภาพเจ้าหุ่นทั้งสองตามจินตนาการให้ลิงจ๋อดูหน่อยซิว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร อันนี้ก็ฝึกให้เด็กๆวาดรูปนะคะ อันนี้ก็จะมีหุ่นโยเยกับหุ่นแสนดีนะคะ วาดรูปตามจินตนาการของน้องๆเลยนะคะ ไม่มีถูกผิดวาดไปได้เลย แล้วแต่ตามจินตนาการเลยค่ะ ว่าน้องๆจะวาดอะไรลงไปนะคะ นี่พอน้องๆทำเสร็จ ทุกหน้าแล้วใช่ไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ มาเฉลยให้น้องๆดูได้นะคะ นี่เขาจะมีเฉลยด้านหลัง ว่าน้องๆทำถูกไหมนะคะ อย่างอันนี้หน้า4เฉลยหน้า4นะคะ กระเป๋าเครื่องมือช่างนั่นเอง ก็คือเด็กๆจะต้องเลือกกระเป๋าเครื่องมือช่างนะคะ แล้วก็เลือกอุปกรณ์เครื่องมือช่าง มาติดลงตรงกระเป๋าแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเฉลย อันนี้จะมีเครื่องมือช่าง2อันนะคะ นี่คือตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็มีเฉลยแบบนี้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ พอน้องๆทำเสร็จ ก็ให้ระบายสี ตรงรูปดอกไม้ตัวนี้นะคะ ก็คือทำเสร็จแล้ว ถ้าน้องๆทำหน้านี้ถูก คุณพ่อคุณแม่ก็เลือกดาวให้น้องๆนะคะ ติด1ดาวนั่นเอง ติดตรงนี้ อันนี้จะเป็นบัตรสะสมดาวพัฒนา 4Q นะคะ ก็เลือกดาวมาติดให้น้องๆนะคะ ว่าหน้าไหนที่น้องๆเขาทำถูกนะคะ ก็เลือกดาวมาแปะไว้ แล้วก็สะสมดาวว่าน้องๆทำเล่มนี้ได้ทั้งหมดกี่ดาวนะคะ เขาก็จะมีนี่ผู้พิชิต CQ เฉลย ไม่ใช่เฉลยค่ะ เป็นการนับจำนวนดาวที่ได้นะคะ ว่าน้องๆได้กี่ดาว แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อ่าน รายละเอียดตรงนี้ให้น้องๆฟังนะคะ อันนี้ก็จะมีผู้พิชิต 4Q ใครได้7ถึง17 ดาว ก็ดูตรงนี้นะคะ นี่ หรือว่าใครได้ 18 ดวงขึ้นไปก็ให้อ่านข้อนี้ให้กับเด็กๆฟังนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถวิเคราะห์ให้น้องๆฟังได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนี่ แต่ละเล่มก็จะมีกิจกรรมเหมือนกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่า แต่ละเรื่องก็จะมีหลายหลายกิจกรรมมากเลย คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าโจทย์อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ คือคุ้มมากๆเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่หาหนังสือดีๆให้กับเด็กๆอยู่แนะนำเล่มนี้เลยนะคะ เหมาะกับน้องๆมากเลย เซตหนึ่งนะคะ ชุดนี้ก็ราคาเพียง ชุดละ 950 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดหนึ่งได้นิทานถึง 7 เรื่องด้วยกันนะคะสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ